พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 วัตถุประสงค์พระราชบัญญัตินี้มีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลเพื่อให้ความคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายซึ่งกระทำโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อป้องกันปราบปรามและเยียวยาผู้เสียหายจากการกระทำในลักษณะดังกล่าวฐานกระทำทรมานองค์ประกอบ 1. ผู้กระทำเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งเป็นบุคคลผู้ใช้อำนาจรัฐ หรือได้รับมอบอำนาจ หรือได้รับการแต่งตั้งอนุญาตสนับสนุนหรือยอมรับโดยตรงหรือโดยปริยายจากผู้มีอำนาจรัฐ ให้ดำเนินการตามกฎหมาย 2. กระทำด้วยประการให้ผู้อื่นเกิดความเจ็บปวด หรือความทุกข์ทรมานอย่างร้ายแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจ 3. มีเจตนาพิเศษเพื่อให้ได้ข้อมูลลงโทษข่มขู่เลือกปฏิบัติ 4. กระทำโดยเจตนาขาดข้อ 1 ข้อใดในข้อ 2 ถึง 3 แม้จะไม่เป็นการกระทำทรมานตามมาตรา 5 แต่อาจเป็น CIDT ตามมาตรา 6 อำนาจกระทำ 1. การลงโทษทั้งปวงที่ชอบด้วยกฎหมาย 2. ห้ามอ้างเหตุอื่นมาทำให้ชอบด้วยกฎหมายอย่างร้ายแรงแนวทางของศาลต่างประเทศให้พิจารณาเป็นรายกรณีโดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเช่นระยะเวลาที่กระทำการ ผลทางร่างกายหรือจิตใจที่เกิดขึ้นจริงกับผู้เสียหายในบางกรณีให้คำนึงถึงเพศอายุและสุขภาพของผู้เสียหายบรรยากาศของความตึงเครียดและอารมณ์การกระทำที่เดิมเคยถูกตัดสินว่าเป็นเพียงการกระทำที่โหดร้ายในอนาคตอาจถูกตัดสินว่าเป็นการกระทำทรมานได้ผลที่เกิดขึ้นอาจถือว่าร้ายแรงได้แม้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อร่างกายหรือจิตใจในระยะยาวต้องไม่ใช่ผลที่เกิดตามปกติของการลงโทษที่ชอบด้วยกฎหมายโหดร้ายไร้มนุษยธรรมย่ำยีศักดิ์ศรีคืออะไรตามมาตรา 6 ผู้ใดเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐลงโทษหรือกระทำด้วยประการใดที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อันเป็นเหตุให้ผู้อื่น ถูกลดทอนคุณค่าหรือละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานความเป็นมนุษย์ หรือเกิดความทุกข์ทรมานแก่ร่างกายหรือจิตใจผู้นั้นกระทำความผิดฐานกระทำการที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มาตรา 6 มีการกระทำสองลักษณะคือ 1. โหดร้ายกับไร้มนุษยธรรมคือการกระทำที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานต่อร่างกายหรือจิตใจในระดับหนึ่งแก่ผู้ถูกกระทำ 2. ย่ำยีศักดิ์ศรีคือการเหยียดหยามการทำให้ไร้ศักดิ์ศรีไม่เคารพทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่ากว่าต่ำกว่าบังคับบุคคลให้สูญหายองค์ประกอบภายนอก 1. การกระทำมีได้2กรณีการจับกุมกักขังลักพาตัวแล้วปฏิเสธการกระทำนั้นการจับกุมกักขังลักพาตัวแล้วปกปิดชะตากรรมหรือที่อยู่บุคคลนั้น 2. ส่งผลให้บุคคลดังกล่าวตกอยู่ภายนอกการคุ้มครองของกฎหมาย 3. กระทำโดยหรือด้วยการสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจของเจ้าหน้าที่ของรัฐองค์ประกอบภายในกระทำโดยเจตนาอำนาจกระทำห้ามอ้างเหตุอื่นมาทำให้ชอบด้วยกฎหมายตัวอย่างของการกระทำศาลต่างประเทศการกระทำทรมานเช่นการข่มขืนกระทำชำเราไม่ว่าจะมีการทำร้ายร่างกายในรูปแบบร่วมด้วยหรือไม่การกระทำที่โหดร้ายเอาถุงสีดำคลุมศีรษะตลอดการสอบปากคำ โดยอ้างว่าเพื่อไม่ให้รู้ตัวผู้สอบสวน การป้องกันการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ในการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รับผิดชอบ ต้องบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่อง ในขณะจับและควบคุมจนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวน หรือปล่อยตัวบุคคลดังกล่าวไป ต้องบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัวเช่น ชื่อนามสกุล วันเวลาและสถานที่ของการถูกควบคุมตัว เพื่อประโยชน์ของผู้ถูกควบคุมตัวผู้มีส่วนได้เสีย โดยชอบด้วยกฎหมาย ในการเข้าถึงข้อมูลของผู้ถูกควบคุมตัวเช่นญาติผู้แทนหรือทนายความ ผู้ใดพบเห็นหรือทราบการทรมานการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือการกระทำให้บุคคลสูญหายให้แจ้งพนักงานโดยไม่ชักช้า บทกำหนดโทษ กำหนดไว้ที่มาตรา 35-40 ผู้กระทำความผิดฐานกระทำทรมาน ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 15 ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 บาท ถึง 300,000 บาท ผู้กระทำความผิดฐานกระทำการที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้กระทำความผิดฐานกระทำให้บุคคลสูญหาย ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 15 ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 บาท ถึง 300,000 บาท ผู้ใดสมคบเพื่อกระทำความผิดต้องระวางโทษ1ใน 3ของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดต้องระวางโทษเช่นเดียวกับตัวการในความผิดนั้น ความรับผิดของผู้บังคับบัญชาใช้กับกรณีที่ผู้บังคับบัญชาไม่ได้เป็นตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนผู้สมคบกรณีที่เป็นมีความรับผิดอยู่แล้ว ระหว่างโทษกึ่งหนึ่งของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ตัวอย่างคดีพันตำรวจเอกทิติสัน อุทนผลอดีต ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์และจำเลยอีก 5 คนร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้ายโดยใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะผู้ต้องหาเพื่อไม่ให้เห็นหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจนขาดอากาศหายใจ โดยเจตนาข่มขู่รีดไถเงินจำนวน 2 ล้านจากผู้ต้องหา